น้องณิรินจัดให้ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์กันรัวๆ พร้อมทั้งส่งหัวใจ เมื่อล่าสุดน้องณิริน ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่อจินและก็แม่หนิง ได้โพสต์ภาพครอบครัว พร้อมทั้งได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Thank you Mom, Dad, Auntie Rarin, Uncle and Grandma. Love you all for supporting me. ขอบคุณพ่อแม่ ป้าระริน ลุง แล้วก็ยาย รักทุกคนนะคะที่สนับสนุนหนู ซึ่งก่อนหน้านี้น้องณิรินเนี่ยได้ไปทำการแสดงกับเพื่อนๆที่โรงเรียนมา แล้วก็มีครอบครัวไปให้กำลังใจ แม่หนิงเองเนี่ยยังเอ่ยปากชมเลยว่า น้องๆทำการแสดงออกมาได้ดีมาก รวมไปถึงโปรดักชันต่างๆ ระดับมืออาชีพเลยทีเดียว